สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไกด์ของกิจกรรมแรกเกม Honkai Star Rail นะ นั่นก็คือเป็นกิจกรรมเรียกว่า Fight Club ละกันนะครับ ก็กิจกรรมนี้เรื่องรายละเอียดไม่ได้ซับซ้อนอะไร เรามาคุยกับ เอ็น พี ซี ใน Fight Club แล้วมันก็จะมีด่านให้เราเล่นทั้งหมด ห้า ด่าน ซึ่งวันแรกมันจะเปิดแค่ด่านแรกก่อน ของรางวัลก็จะแบ่งเป็น สอง ส่วนก็คือรางวัลเมื่อเราเล่นผ่านที่มันขึ้นโชว์ตรงนี้ แล้วก็รางวัลเมื่อเราผ่านภายในรอบที่กำหนดได้ มันก็จะมีเป็น สามสิบ สิบห้า แล้วก็ แปด รอบในของแต่ละด่านไป แล้วก็จะมีให้ตัว Tag of Destiny ที่เอาไว้อัปเดตในช่วงหลังๆด้วย ซึ่งผมจะขึ้นเป็นตารางสรุปของรางวัลทั้งหมดให้นะ ก็จะมีเพชร หกร้อย มี Tag of Destiny หนึ่ง อัน แล้วก็ที่เหลือเป็นพวกของอัพตัวละครนะครับ ซึ่งพอสรุปทั้งหมดแล้ว ถ้าเลเวลบุกเบิกคุณอยู่ในช่วงประมาณ ห้าสิบ อัพ ก็จะเท่ากับพลังบุกเบิก สี่ร้อยสี่สิบสอง หน่วยนะ โดยรวมก็ถือว่ากลางๆไม่ได้แย่ ก็คือเพชร ถ้าเป็นกิจกรรมย่อยแบบนี้ในเกนชินเราจะได้ สี่ร้อยยี่สิบ แต่อันนี้ได้ หกร้อย เพิ่มมา หนึ่งร้อยแปดสิบ ซึ่งก็อาจจะชดเชยเรื่องที่ว่าในเกมนี้ไม่มีหีบให้เปิดหาเยอะเหมือนเกนชิน หรือจะเป็นเพราะว่าในช่วงครึ่งแรกของ patch ยังไม่มีกิจกรรมก็ได้นะฮะ อันนี้ก็เป็นกิจแรกยังเอามาเป็นแบบว่าบรรทัดฐานระยะยาวไม่ได้ คราวนี้ผมมาเล่นให้ดูนะก็จะเป็นเหมือนไกด์ละกัน เผื่อว่ามีใครติดแล้วก็เล่นแบบว่าผ่านภายใน แปด turn ไม่ได้ ก็เดี๋ยวผมจะใช้พวกตัวฟรีเล่นให้ดูเป็นหลัก ก็ในวันแรกนะครับ มันจะมี buff ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเบรกศัตรูหมดเลยนะฮะ อันแรกก็จะเป็นมีการเพิ่มจุดอ่อนให้กับศัตรูโดยสุ่มจากธาตุตัวละครฝั่งเรานะครับ ซึ่งมันมีทั้งหมด สี่ รอบทีมที่ผมจะใช้มันจะมีตัว Jing Yuan ฟรีให้นะฮะ ก็หยิบมา แล้วก็ใช้เป็นตัวจิงเขวเป็นควอนตัม เพราะว่ามีมอนแพ้ควอนตัมเยอะ ถ้าคุณมี Seele ก็ใช้ Seele ได้เลยชิวๆ จากนั้นก็เป็นเซอร์วาน แล้วก็ตัวหลักไฟ จะเห็นว่าผมไม่มีตัวฮิวนะ เพราะว่าเลือดเนี่ยมันจะรีทุกครั้งที่เราผ่านในแต่ละการต่อสู้นะครับ แล้วก็ผมจะเน้นการเบรกเป็นหลักนะฮะศัตรูเนี่ยมันจะเขียนว่าสุ่มก็จริง แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันล็อกนะครับ ผมลองเล่นประมาณ สามสี่ รอบแล้ว ศัตรูมันล็อกหมดเลยนะฮะ ก็โอเค มาเล่นให้ดูนะฮะ โฟกัสที่การเบรกศัตรูแล้วจะผ่านไม่ยาก อย่างในที่นี้มีระเบิด สามตัว เราก็เอาไฟฟ้าไปบึ้มมัน
己を解き放反抗、平等、霊落。
พอเราบึ้มระเบิดได้สามอัน มันก็น่าจะจบแล้วนะ อ๋อ เกือบแล้ว โอเค อันนี้ก็จบได้ภายในหนึ่งรอบ แล้วเราก็ได้ buff เมื่อทำลายจุดอ่อนศัตรู เดี๋ยวผมเล่นให้ดูเลยดีกว่า อันนี้มันอธิบายยาก คือมันแปลเหมือนจะแปลผิดด้วยนะฮะ ประมาณว่าเวลาศัตรูมีจุดอ่อนบนหัวมันมีหลายธาตุใช่ไหม พอเราเบรกมันได้เนี่ย จุดอ่อนทั้งหมดที่อยู่บนหัวมอน มันจะทำงานทันทีนะฮะ ตรงนี้โอ้โหไม่มีสุ่มได้แพ้ไฟฟ้าเลยหรือ ไม่เป็นไร แล้วผมเอาไฟฟ้ามาสองตัวด้วยสิ <laughs> งานหยาบ อันนี้หยาบมาก ผมต้องลุ้นแล้วว่าชิงเขวจะจั่วได้ดีๆไหม ก็ยังดีว่าได้อยู่นะฮะ ก็พอผมเบรกมันเนี่ย ตัวจุดอ่อนไฟน้ำแข็งแล้วก็ควอนตัมอ่ะไฟลมควอนตัมจะทำงานทันทีนะฮะ คุณจะเห็นเลยเลขมันขึ้นหมดเลย อันนี้แหละคือ buff ของด่านนี้นะฮะ แค่ว่ามันแปลมาให้เรางงมากๆ จริงๆแล้วเราควรจะจบมันได้ภายใน ภายในรอบนาฬิกาอันเดียวนะครับ อันนี้คือช้าไปนิดนึง แต่ว่ามันมีสอง wave อ่ะถ้าผมจบ ถ้าผมจบ wave นี้ได้ก็น่าจะโอเค อ่ะได้จั่วเทพ ยังพอโอเคอยู่ อันนี้ใช้ไปสอง turn ยังพอได้ แล้วก็อันนี้ได้ buff เอฟเฟกต์ทำลายล้างเพิ่มขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำลายล้างก็คือ damage ตอนที่เราเบรกศัตรูนะครับ อันนี้ก็จะสุ่มมาเป็นตัวจอมเวท อันนี้ไหมเออ อันนี้ ใช่ แพ้ไฟฟ้ากับไฟ เราก็โฟกัสที่ตัวกลางนะฮะ เรียบร้อย ตัวซ้ายขวาไปละ ตัวหลักก็จิ้มไป ก็จะใช้เวลาประมาณสอง turn แหละสำหรับตัวนี้ อย่างที่เห็นนะว่าไม่มี heal ก็ผ่านได้นะครับ เพราะว่าเลือดมันรีทุกๆเอ่อทุกๆครั้งเลยที่เราสู้เสร็จนะ
盛り上がってるじゃん。
เบรกมัน นิดนึง อ่าได้จั่วมากเทพ บึ้มนะฮะ หายเลย แล้วก็ buff อันสุดท้ายที่เราได้ก็คือเวลาเราเบรกศัตรูตัวหนึ่งได้ ศัตรูตัวที่เหลือก็จะโดนเบรกเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเจอเป็นพวกตัวโกเลม มันจะมีสองตัวให้เราดูว่าตัวไหนเราเบรกมันง่ายที่สุดนะ อย่างในที่นี้ก็จะเป็นตัวซ้ายนะครับ เพราะว่าแพ้ไฟฟ้า เราก็โฟกัสที่ตัวเดียวก็พอ เบรกตัวเดียวก็พอนะฮะ
己を解き放つ。反抗、平等、霊落。
私が守る。
นี้เบรกได้ไหมอ่าพอเบรกได้นะครับ เบรกตัวใดตัวหนึ่งได้อีกตัวหนึ่งก็จะโดนเบรกไปด้วยของมันเองนะฮะ ตรงนี้เราก็ เหมือนมาเก็บพวกพลังงานไม้ตายเอาไว้ รอใช้นะฮะ พอมันลุกแล้วเราก็ใช้ไม้ตายเพื่อเบรกอีกรอบหนึ่ง ยังไม่ต้องรีบกดใช้นะฮะ พวกไม้ตาย รอก่อน อ่ะมันลุกแล้วตัวซ้าย เดี๋ยวผมใช้ไม้ตายเลย ถ้าจบได้ภายในสาม turn ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร ซึ่งดูแล้วน่าจะทันอยู่ Lightning Rod เล็งซ้ายหน่อย ไม่ค่อยเล็งซ้ายเลยรู้สึก <laughs> รู้สึกว่าจะไม่ค่อยเล็งซ้ายเลยอ่ะ
お願いだから
จิงเหว
お願い。
เนต้า อืม เบรก อ่า เรียบร้อย ก็แปด turn พอดีนะครับ ก็เป็น trick สำหรับวันแรกนะครับ ของรางวัลก็อย่าลืมไปรับกันนะ โอเค แล้วนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดของวิดีโอนี้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตาม แล้วก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ร้าน PowerPay ร้านรับเติมเกมสุดประหยัดปลอดภัยที่ผมเติมมาเป็นปี ไม่เคยมีปัญหาเรื่องแฮกเรื่อง refund นะครับ ถ้าใครอยากจะประหยัดเงินในการเติมเกมก็แนะนำร้านนี้เลย ปลอดภัยไว้ใจได้แน่นอน วิดีโอนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ